กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน เอฟ ซี พังไทยพังลาวอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในบ้านก็ขอสบายดีและสวัสดีเมื่อสุขุสุขคนเด้อสบายดี ยินดีต้อนรับซองบ่าวเด่น channel คือเก่าคือเดิมมื้อนี้น้องเดิมกับป้าก็จะไปขายมันเมื่อวาน เพราะว่าตากแห้งบ่บ่มีไผท่ายางเมื่อคืนก็บ่ได้หลับบ่ได้นอนมีแต่ลุกเผาเบิ่งมันเพราะว่างัวแบะเขาเจ้าไปกินเลยไปขายเพราะว่ามีร้านมันเปิดไกลๆอยู่ท่าแตงเลยไปส่องอยู่ท่าแตง
สบายดี
สบายดี
เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งลาวหรืออยู่ในประเทศก็สบายดีเบิดกูสุขคนสบายดีจ้ามื้อนี้เราก็จะไปส่องมันเพราะว่าเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนแบกงัวเก็ดก็เลยว่าบ่ได้ตากแห้งเพราะว่าหนึ่งมากอายานฝนตกเราก็เลยให้ไอ้เคยไปส่องเพราะว่ามีเขาเปิดลานอยู่ใกล้ๆบะเมืองท่าแตงนี่เขาก็เลยไปส่องไม่ได้ตากแห้ง
โดย คันตากแห้งจังน้อยคอตาสีดำเพราะว่าบ่ได้นอน
ฝนก็ตก
ฝนตก
เนี่ยและก็ยานลำบากอีก
เลยไปขายได้เท่าใดเอาเท่านั้น
ขายดิบเลยยาน
น้องเดิมบ่ได้สวยป่า
ฝนตกแล้วก็ยานงัวแปะอีกกินเมื่อคืนไม่ได้นอน
บ่ได้หลับบ่ได้นอน
ให้บ่มีเงินจะคืนบุญเจียน
จักได้เช้ากระสอบจักบ่อืม
Belum tak kalau school mitok ya.
หลานน้องเดิมก็ขี้ดื้อบอกให้ลองตลอดก็บ่ยอมลอง
แต่มาเอาไว้แล้วก็
ประมาณนี้
ให้ดงตอกก็ได้ก็ดงตอกโลก
หัวกะบ่ใหญ่ปานใดคันเฮาล็อกเดือน เดือนสองเดือนสามใหญ่ ตอนนี้เฮาล็อก
Rồi
เดือนสิบเอ็ด
nó đẹp อาจจะไม่จับ
เดือนสิบเอ็ดหรือว่าเดือนสิบ
ตอนไม่ต่อ
บ่ใหญ่ปานใด เมืองลาน โอ้
Mas sen sen oi khane te ki da sen siak khane.
อืม เจงที่เด็กรักตักกอกเนาะไอ้ละสุเจเนาะ
ก็ไปเจอบนปิดจะติดดอกเจอนี่อ่ะ เออ
สู้ต่อไป
เอามาเถอะ
มาให้กันเลยทั้งนั้นค่ะ
Vậy là ừ. แรงค่ะ Trời à.
มีแต่ป้า กับพี่เคยของป้าไป ไปส่องมันน้องดื่มบ่ได้ไป น้องดื่มก็สิไปนำ อ้ายฝน ไปเสียหญ้าอ้ายฝน
แต่มาคันละ
Ít tay là người tây là cứ à.
จักเต็มจักบ่หลอด
À gì? Tôi biết theo. Ngăn lại. Mình chắc cái giờ rồi bà.
อะไร
หลานน้อยก็
Đến gọi thể hết lại
ส่งให้กำลังใจ
เราเพลก็ไม่นอนและดงเตียว
Rồi lại bên cái thằng
หมายเป็นติงค่ะ
thì mình xài
อะไรไม่ตัดอ่ะติงดอกไอ้ไปเอ็นแล้วมีมันใส่
mà tính nói người ta người ta
ไอ้
bài cần xoay con
เหรอ
bài cần xoay con lắc tay
ปะปะกันยกดาว
แบะแบะเทวไอเปร
em được prẹt mày mùi tặc rồi
ตัวชื่อเออลืม จริงมันให้ดอกไม้อายุ
nhưng mà phát triển cũng là có lên lại ờ dạ mình lòng nó có
ก็ไปดาว
ta ít đợi mình lộ cái đó một châu chậm chậm mà này
สู้ๆ
ไม่หามาลองกูหาระหาย
หลานก็ว่า
ปีมันไหนปีอีเจ้าไหน โหลอีแต่สนอยสักโหล
น้องคนตาเก่งจริงๆค่ะ
ลงคนตา
สุดยอดเลย
โหล
น้องดื่มก็บอกให้น้องคนตาจับกองแต่น้องคนตาว่าบ่เป็นหยังให้น้องดื่มจับกองให้น้องดื่มก็ว่าโอเค
เออโหลเออเออเก่งเก่ง
Hai ngao nơi lùi cộng cảnh.
มีแต่พวกลานลานมาซอย
แต่
tôi thiếu mày
หลานของป้ามาซอยเนาะ
จ้าซอยโลก
ใกล้จะเต็มทางรถ
bán này lại cái hả ta
ทิวสบายดี เอฟ ซี สบายดีพ่อแม่ป่ะลุงป้าไปสบายดีเด้อสบายดีเลย
สบายดีเด้อพม่าตั้ง
Dạ mà sao rồi.
ราชาอ้าว
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนสบายด
ไอีซียูคำ
สบายด
ซี
ี
เฮลดี
มื้อนี้หลานน้อยจะไปไส
ลังล่างกันลาสิฉัน
หัน
ไปหาแตง
น้อง
ฮาวิลาลังดาว
หลานว่า เบิ่งมัน
ฮาวิลาลังดาว
ว่ามันนั่นอ่ะ
ฮาวิลาลังดาว
เอ๊ะเอ๊ะ
แหมอาเถวอ่ะ
แม่ลังอะไรลังดาว
ไอ้
หลานน้อยว่าไปท่าแตงไปส่งมัน
ก็ก็ ก็เปิด
เบิ่ง ขาเป็นสันเป็นสัน
เด็ก
ลังดาวกันละ
หัน หลานว่า
ก็ถึง
มัน
ว่า
ปังเด้อปัง
บายบาย
นี่ป้าเฮ็ดเฮ็ด
บาย จามันนี่ เวมา โตเอาปะโตเอาปะ
นะ
โต
อย่าปังกลางเสลยพี่แต่
เนาะ อ่ะ
อย่าเสลยใน พี่ดันนะ ดัน เดี๋ยวคุณปัด
จามเลย ยังสอง
อย่ามาเสลย
อ๋อ
แกงแกงน้องเดิน
ไก่
ก็คือน้องผิวไม่ได้อยู่ซื่อๆ
เท่า อาจารย์
ไหนหมาน้ำนี่ตองตรงบ่า
ก็จำจำเราก็ไม่ยากก็หยุดใหญ่ไม่รู้จัก ยังไม่หยุดภาษาใหญ่ ยัน
จ่ายไหม
เจ็บ เลยดีแก ก็ เรา เที่ยวคนตาย เลยแล้วก็ไปไก่เยอะ
ดังเลยมาเยอะ
ต่อยอะเถอะ
มี
ไม่หรอก
เอาเว้ย เอาบอก ไอ้หนูนี่ลงเตะเลย ไหนอ่ะ
มันอะกระจามันไหน
หนอในกระดักแบบปาก เออ
ต่อยว่าต่อยละ ก็กระทะก็แต่ตามก่อน
ดอกดอก
มา
มันไหนมา ไม่ได้
ในดังมันนี่ยาวเงือกก็ก็อยู่ เริ่มจากคนตา
มาไม่ว่า
ปั๊บมักสิบ เต็มถัง
เต็มเต็ม
ฮ่า
แหวจัง
เฮาก็เอาเข่า เอาขึ้นมัน ถึง อยู่ในรถไปที่เรียบร้อยกะ นี่ก็บ่มีหยังหลายเนาะ กะขอบคุณขอบคุณ ทาง เอฟ ซี ทุกทุกท่านและผู้ใหญ่ใจบุญทุกทุกท่านที่ ส่งให้กำลังใจให้น้องดื่มโดยมาตลอดก็ขอบอกขอบใจที่ฮักแพงเอ็นดูคลิปน้องดื่มแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเฮ็ดเวียกการงานใดก็ขอให้ราบรื่นเด้อเจริญรุ่งเรือง ให้อายุมั่นขวัญยืน นอนให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยมีคนฮักคนหอม คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดีเจอพี่นะบ๊ายบาย